สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาราศีไหนช่วงสัปดาห์นี้ดวงปังการงานขยายตัวแถมเนื้อตัวหอมผุดๆเลยนะฮะได้แก่ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมหรือท่านที่ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษตามหลักโหราศาสตร์แล้วการที่ดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้าเรือนตัวเองเขาเรียกว่าได้มาถามเกษตรพื้นดวงเข้มแข็งยิ่งเรียกว่าบริวารและตัวท่านเข้มแข็งตามไปด้วยด้านดาวการงานคือดาวพระเสาร์เองได้มาตรฐานเข้มแข็งเหมือนกันคือมหาอุดโอ้โหเรียกว่าไอ้ต้นสัปดาห์กับปลายต้นเดือนกับปลายเดือนหนังคนละม้วนหน้ามือเป็นหลังตีนเลยฉะนั้นในสัปดาห์นี้ท่านอาจจะเรียกว่าถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัวสามารถขยับขยายออกไปได้มากยิ่งขึ้นหรือท่านที่มีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มเติมได้อีกซ้ำนะอย่างเช่นทำงานประจำอยู่ทำงานเสริมก็ทำได้ดีและที่สำคัญคือข่าวดีสำหรับท่านเนี่ยท่านที่อยากจะมีลูกมือมาช่วยหรือมีลูกน้องมาช่วยสัปดาห์นี้น่าจะมีคนดีๆเข้ามาและเก่งมากๆเรียกว่าการงานจะฉิวมากๆเลยและพูดนี้เป็นธรรมชาติด้วยคือไม่แอคด้วยนะครับสองถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผมพวกนี้สามารถทำได้พวกงานสัมปทานทั้งหลายนะในหน้าค้าที่ดินทั้งหลายทำได้ดีนะครับและยิ่งเป็นโปรเจกต์ระยะยาวๆด้วยโอ้โหดีโคตรๆเลยฉะนั้นปั๊บจังหวะนี้ท่านต้องรีบคว้าให้ได้แต่ว่า ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยพ้นเคราะห์เท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะอย่างว่านะฮะดวงเมษในต้นเดือนมันรู้สึกว่ามันโดนมาแล้วตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเสียวๆอยู่แต่ผมบอกให้ว่าไม่ต้องกังวลนะครับผมอ้าวต่อดาวความลับดาวพระศุกร์ท่านก็จะได้มาถามเป็นมหาอุดอีกคืออุดเต็มตัวเลยอ่ะแต่แหม ดันมาอยู่เลยวินาศท่านเนื้อตัวหอมจัดนะฮะแต่ว่าท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับผมว่าหอมมากไปฮะมึงไปอาบน้ำก่อนดีกว่าหอมเกินนะฮะเดี๋ยวจะซวยเพราะว่าจะเกิดปัญหาด้านความรักได้แต่ท่านที่โสดและจะคบใครเช็คสักนิดนึงนะไอ้คนที่เข้ามาด้วยเนี่ยเขาหวังอะไรหรือเปล่านะหวังเป็นมันทับผูกพันหรือเปล่าหวังเก็บแต้มหรือเปล่าไม่ใช่มานี้ปั๊บโอ้โหจำโบ๊ะเลยเว้ยสุดดิ่งลุยแหลกไม่ใช่บันเจิดขนาดนั้นไม่เอามันก็เริ่มไม่ลืมหูลืมตาระวังจะบานเบิกเอานะฮะสำหรับวิธีเสริมดวงอย่างที่บอกครับดาวประจำตัวท่านเนี่ยเขาลัคนาเป็นมหาเกษตรเขาเรียกเข้มแข็งยิ่งทางแก้ไขทุกอย่างสามารถแก้ไขได้หมดคือท่านดีด้วยตัวท่านเองอยู่แล้วไม่ต้องแก้อะไรนะฮะเรียกว่าดีหมดนะเอางี้ ท่านแก้เองดีกว่าคนอื่นมาช่วยด้วยซ้ำพูดอย่างนี้แล้วฉะนั้นปั๊บปัญหาอะไรลุยไปอย่าไปยองฮะอย่าไปนึกถึงว่าโอ้โหต้นเดือนแย่เหลือเกินไม่ต้องสนใจนะฮะลัคนาตอนนี้เขาเรียกว่าแม้จะเข้าเรือนวินาศบ้างนะครับผมแต่ไงก็เรื่องของอุบัติเหตุระมัดระวังนะครับบางคนอาจจะมีของหายบางคนถูกรถชนบางคนล้มอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายปั๊บเนี่ยก็สามารถตั้งหลักได้เดินต่อนะฮะวิธีแก้เคล็ดนะครับผมตามหลักความเชื่ออย่างที่บอกนะฮะราศีเมษคือราศีดวงเมืองราศีประเทศไทยฉะนั้นปั๊บมันจะเกี่ยวข้องกับประเทศด้วยถ้าท่านเป็นคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับผมจะดีมากๆแต่ถ้าท่านเป็นคนที่ไม่รักชาติไม่รักศาสนาให้ร้ายพระมหากษัตริย์ สัปดาห์นี้อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับท่านนะครับยังไงก็ระมัดระวังนะครับกลับตัวกลับใจยันได้ถ้าตัดตรงนี้ไปจะเป็นอีกจุดหนึ่งก็คือหาโอกาสไปไหว้ศาลหลักเมืองตามจังหวัดต่างๆที่ผมบอกไปนั่นแหละครับเพื่อเสริมความมั่นคงหรือว่าหาทองคำเปลวปิดตาพระตรงนี้ก็สามารถเสริมได้ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน